สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยว อำเภอโขงเจียม
มีของใหม่ด้วยเหรอ
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ออกสายมากๆเลย ตอนนี้8 โมงกว่าแล้วใช่ไหม ยังไม่8 โมงกำลังจะ8 โมงนะคะ
8 โมงพอดี
ตั้งใจว่าจะออกตั้งแต่6 โมง แต่ว่ามัน หนาวมาก วันนี้หนาวมากๆ
เมื่อคืนมีคนกวน
ใช่หนาวมากเลย
ตี 4ตี 3
ก็เลยตื่นสายกันนะคะ เดี๋ยว เรายังไม่เคยไปเลยนะคะ โขงเจียมนะ แม่ตองเคยไปแต่ตอนเด็กๆนะจำทางไม่ได้ ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะไปเส้นไหนกันนะ โอเคค่ะ เติมน้ำมันก่อนออกจากบัวขาวที่ปตท.นะคะ มีขนมแถมให้ด้วย ดีมากเลย พ่อจูนพามาทางสี่เลนนะคะ เราจะไปทางสี่เลนกัน แล้วก็จะไป แยกอีกทีที่ อำเภอหนองสูงนะคะ วันนี้ฟ้าใสแดดจ้ามาก รถก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ <coughs> วันนี้เป็นวันสิ้นปีนะ 31 ธันวา 2564 นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เคาน์ดาวน์กันที่โขงเจียมนะคะ เพราะเป็นกิ่งของใบยกคู่แก่ แล้วเจ็บสักฟ้า พ่อจูนแวะซื้อปลาเต็มกุ้งพ่อจูนแวะซื้อปลาไปปล่อยน้ำโขง เต็ม อย่าลงอย่าลง
พ่อจูนแวะซื้อปลาไปปล่อยน้ำโขง ได้มาถุงใหญ่มากเลย ไปทำบุญปล่อยปลากันที่น้ำโขงกันนะคะ
ทุกคนเราเพิ่งรู้ว่าที่มุกดาหารมีกังหัน แบบนี้ด้วยเหมือนอยู่เขาค้อแล้วก็อยู่ไอแถวลำตะคองเลยอ่ะ ดูดิมีกังหันด้วยแต่มันไม่หมุนทุกคน ตอนนี้ถึงนิคมคำสร้อยแล้วนะคะ บ้านมนสิทธิ์คำสร้อย ถึงเลิงนกทาแล้ว เป็นครั้งแรกที่เคยมาเลิงนกทา ตอนนี้เราถึงอำนาจเจริญกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแวะปั๊มกิน แวะปั๊มแวะเซเว่น หาอะไรรองท้องนะคะ คือปั๊มหายากมาก ตั้งแต่ หนองสูงมาเจอก่อนเข้าอำนาจเจริญที่เดียวเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวเรากินอะไรรองท้องในรถแล้วแล้วเราจะ ไปต่อนะคะ เราจะเปลี่ยนเส้นทางจาก ที่แรกว่าจะตรงเข้าไปอุบลเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไปทางเขมราฐ เพราะว่ามันรู้สึกว่า มันจะอ้อม มาแบบเดามากเลยทุกคน เราไม่ได้ผ่านอำเภอพิบูลนะคะ แต่ว่าเราอยากกินซาลาเปาพิบูล ตอนนี้มาโผล่อำเภอพนา เป็นอำเภอที่ เล็กมากเนาะ เหมือนเราเลือกมาผิดเส้นนะทุกคน เราไม่ได้เลือกไปเส้นหลัก
โอ้สถานีขนส่งพุ่นเด้อ
บอมีฮอดบขสโอ้ย จะเลื่อนก็เป็นบัวขาวอยู่สัไงโขงเจียม97โอ้ยเราเห็นป้ายแล้วทุกคน เห็นป้ายแล้ว ตอนนี้ถึงอำเภอตระการพืชผลนะคะ เห็นป้ายโขงเจียมแล้ว ตอนนี้เราถึงไอ้อะไรนะโขงเจียมแล้วนะคะ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราจะไป
วัน
มีเรื่องตลก มีคนตดบนรถค่ะทุกคน ไม่บอกว่าใคร
แม่เลยอะ
เดี๋ยวเราจะไป คาเฟ่ อันนี้ก่อนนะคะ ความทรงจำคาเฟ่ทุกคน
อีก500 เมตร จุดหมายของคุณ
ถึงแล้วค่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อู้คน
จะเป็นพระแม่ดู
เราจะเข้าไปยังไงไม่ให้มันเลี่ยงคน เราจะคงจะได้ไปเดินข้างนอกเฉยๆนะคะ
โอ้แม่จะเป็นพระแม่ จะเป็นพระ
ดูคนแล้ว
นะโมตัสสะแต่ว่ามันเป็นเตียงเดี่ยวนี่ใช่ไหมเตียง
มันเป็นรีสอร์ทเลยทุกคนทำไมเราไม่มาพักที่นี่อ่ะ คืนเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวลองถามดู
ลองถามมันนี่ดู
โอ้ที่หลังเรามาพักแบบนี้นะ อันนี้เป็นรีสอร์ทนะทุกคน เนี่ย
ม้า
โอ้สวยมาก
มีม้าด้วยเหรอ
มีสะพานให้ลงไปด้วยเราจะลงไปไหมร้อนจัง
ลงอยู่เข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวเราจะเดินไปโอ้โหแดด
ทั้งส่วนนี้พ่อคนเดียวที่เดิน
แดดแบบว่าแดดเปรี้ยงเลยไม่ได้เอาหมวกไม่ได้เอาอะไรมาทุกคนมีแค่ครีมกันแดดเท่านั้น ทุกคนมันอยู่ตรง นี้นะคะคาเฟ่ ความทรงจำคาเฟ่นะคะ
ไหนไม่รู้
สวยมากเลย สวยมากเลย เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน สวยมากข้างบนสวยมาก ดูในคลิปคนอื่นทำไมมันไม่ชันขนาดนี้วะ อันนี้ชันอยู่นะคะ คงไม่ลงไปหรอกเนาะ เอาพ่อรูปหนึ่งสิ 1 2 3น้องเต็มรูปหนึ่งสิลูก 1 2 3แนะนำว่าต้องมาตอนเช้าๆแล้วก็เย็นๆนะคะ ร้อนมาก แต่ดีที่มันมีลมเย็นสบาย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวกันนะคะ มันจะมี2ที่นะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่ แล้วตรงนี้เป็นร้านอาหาร ได้เวลารับประทานอาหาร กลางวันแต่เป็นอาหารเช้าของเรานะคะ เรามาดูเมนูกัน ขอแค่ ก็ดูเรื่อยๆดูอย่างอื่น ส่วนมากจะเป็นเมนูปลาน้ำโขงนะคะ เอาจานเดียวหรือเอาเป็นยังไงพ่อ เอาเป็นกับก็ได้มั้ง มี60 80น่ะบ้านเรา
เต็ม
เอาท่าเก่าพ่อดูซิเป็นยังไง อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
<laughs> ไหนอร่อยไหม อันนี้มันไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะคะ ในรูปแบบว่าเลิศมาก เดี๋ยวเราจะมาชิม อันนี้เป็นหมูกรอบ
ตักใส่ถ้วยลูก
อันนี้เป็นต้มยำ ปลาบึก ใช่ไหม
น่าจะใช่ไหมล่ะ
ไหนลองชิม
แม่สั่งมาไหน
ใช่แม่สั่งยำ
ปลาบึกใช่ไหม
ใช่ยำปลาบึก
พ่อยกปลาให้แม่เลย
ปลาไม่เอาเลย
ต้มยำอร่อย ตอนนี้เราออกมาจากความทรงจำคาเฟ่แล้วนะคะ <laughs> อีกรอบหนึ่งหัวเราะอีกแล้ว ตอนนี้พ่อจูนเขาอยากจะไปไหว้พญานาคที่เป็นองค์สีดำนะคะ ที่เราดูรีวิวมาเนาะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าใช่วัดนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลอง <laughs> ลุยๆไปดูนะคะ โอ้ยแต่วิวสวยอยู่นะฝั่งเนี้ย มันเป็นถนนแบบนี้นะทุกคน เราเอา4ประตูมานะ เราเลยกล้าเข้าไปไม่ได้เอารถเก๋งมานะ โอ้ยวิวแถวนี้สวยนะคะ วิวด้านข้างนี้ได้เลยนะ ทำไมคนไม่มาทำ ทำไมเขาไม่มาพัฒนา มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีๆ ดูดิสวยมากเลยอ่ะ
เฮ็ดถนนละ
ถึงแล้วค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นวัดเดียวกันกับที่เราตั้งใจจะมาไหม
ทุกคนเข้ามาดูเยอะอยู่นะ
แต่ว่าแม่ว่านะ มีของขายด้วยอ่ะ
คนเข้ามาดูเยอะ
อุ้ย แต่เขาพอเข้ามาข้างในแล้วคนเยอะ โอ้น่าจะใช่อยู่หรอก ใช่วัดที่เราจะมาจริงๆทุกคน เดี๋ยวเข้าไปไหว้พญานาคกันนะคะ บริเวณวัดกว้างเหมือนกันนะ เป็นแบบอยู่บนภูเขาเลยค่ะ มีหินมีอะไร ธรรมชาติมาก
มีตัวอะไรไหม
เดี๋ยวทำบุญ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้องค์พญานาคกันนะคะ
เดี๋ยว พ่อทำให้
เขามีแบบถวายไข่ด้วยนะทุกคน
เอาเต็มถือให้พ่อก่อนเร็ว
เป็นพญานาคองค์ดำนะคะ โอ้ย รู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้ <laughs>
เดินไปตรงไหนจับลอตเตอรี่ตรงไหนขอให้เจอขอให้โชคลาภง่ายๆ ขอให้มันเข้ามือเด้อ
มันเป็นองค์พญานาคที่แบบว่า เป็นเหมือนแบบว่าองค์พญานาค เลื้อยออกมาจากถ้ำที่ อยู่ใต้น้ำตรงนี้นะคะ เรารู้สึกขนลุกอะทุกคน พ่อไม่ขึ้นไปหรอก ถึงแล้วอำเภอโขงเจียมนะคะ นี้แหละคืออำเภอโขงเจียมทุกคน เราไม่ได้มากี่ปีแล้ววะเนี่ย เรามาตั้งแต่เราอยู่ ประมาณป.2 เดี๋ยวให้ดูอำเภอโขงเจียมนะคะ
ตอนปี 2519
ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะ เราก็เที่ยวอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะเรามาจากจังหวัดที่โด่งดังมากตอนนี้ แล้วตอนนี้คือที่พักเราไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่นี่ล่ะถัดไปอีกหน่อยนึง
อ๋อเหรอ อันนี้คือเรา นี่มีเซเว่นตรงนี้นะ เซเว่นน้อยๆ เราเจอวัดแล้วค่ะ เลี้ยวขวา เข้าไปในวัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เอานี่อารยารีสอร์ท
ไหน
ป้ายนะ เอาดีจัง ถึงวัดแล้วค่ะคนรู้วัดใหญ่เหมือนกันนะ วัดโขงเจียม
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนกี่ตัวเนี่ยพ่อ อุ้ยมันใหญ่แล้วนะ
น่าจะ เกือบ100ตัวมั้ง
ปลาเดินทางมาจากหนองสูงเลยทุกคน
มาปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยปลาให้เขาไปเจริญ อยู่แม่น้ำโขง
ปูนสีปูน
ดูตรงไหนคะ
ช่วงนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับ
อ๋อ
เพราะว่า
<chuckles>
ดวงอาทิตย์มัน องศามันต่ำไปแล้วครับ มันจะน้ำมันจะเป็นสะท้อนแสงแล้ว
อ๋อ
โน่นนะมองไปทางฝั่งลาวแล้วแต่ว่ามันไม่เห็นหรอก
โอ้ยสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ
บอกไก่ยาวๆเลยผมเอาใส่
ที่นี่สามารถดู
น้ำหอนลวก
แม่น้ำแม่ดูน้ำสองสีได้นะทุกคน แต่เขาบอกว่า
ว่าเอ้าหมูมันเสียไปไส
ดวงอาทิตย์มันอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันทำให้มองไม่เห็น ที่จริงมันจะเห็นตรงแถวๆนี้นะคะ ที่มันจะแยกกันอยู่นะ น้ำโขงกับน้ำมูล เราก็ไม่รู้หรอกว่ามัน ไหลมายังไง มันจะไหลมาบรรจบกันน่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปปล่อยปลาก่อนนะคะ ทำบุญ พ่อโบกมือหน่อย โบกมือหน่อย เขามีเรือให้เช่าด้วยนะคะ ชมแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูล เฮ้ย ไม่มีคน เราสามคนเช่าก็กระไรอยู่เนาะ โอ้ยดีใจมากเลย เราได้มาปล่อยปลากันที่โขงเจียมทุกคน
เยอะเยอะเยอะ
นี่เจ้าปลา เจ้าจะได้ไปเลือกเอานะ จะไปน้ำมูลหรือจะไปน้ำโขง
นี่ปลา
<laughs>
ตรงนี้เรามาปล่อยที่น้ำโขงนะครับ
คุณชอบสีอะไร คุณชอบสีปูนหรือคุณชอบสีคราม คุณก็เลือกเอานะคะ เหรอ ขอให้สิ่งไม่ด
ขอให้สิ่งไม่ด
ีออกไปีจากบ้านเรา
สิ่งที่ไม่ดีของปีนี้จงไหลไปกับแม่น้ำโขง ข้าพเจ้ามาขอปล่อยปลาตะเพียนถุงนี้
น้ำมูลด้วย
เพื่อให้สิ่งดีๆในปีหน้ากลับเข้ามาสู่ชีวิตในครอบครัว มีโชคมีลาภโดยที่ไม่ต้องขวนขวายเดินไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้ปลาตะเพียนแห่งนี้ ที่อยู่ในถุงนี้ ช่วยให้เราภาคเพียรมีอนาคตที่ดีทั้งลูกทั้งหลานสืบต่อไปโดยสาธุ
สาธุ
ว่าอีกละ
ระวังตัวเองนั่นแหละจะตุ้ม <laughs> แม่กลัวพ่อไปทำเรือเขา <laughs> พ่อระวังเด้อพ่อ อุ้ยพ่อเท่มากเลย
ย่า
อุ้ยพ่อเท่มาก ไป
ปลาร้องเย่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 
พ่อเดี๋ยวจะเพิ่งขึ้นมารูปหนึ่ง
ปลาดีใจ
เห็นพุง
ทำไม
<laughs> 1 2 3
นี่ไงขึ้นละสองสี
ไหนดูตรงนี้เหรอ
นี่ไงนี่เห็นไหมตรงเรือน่ะ
ไหนนี่ไงตรงที่พ่อชี้ตรงนี้นะคะ
เห็นไหมน่ะ
โขงสีปูน
พระอาทิตย์มันกระทบน้ำนะเห็นไหมล่ะ
ใช่เหรอ อ๋อพระอาทิตย์มันกระทบน้ำก็จะเห็นเป็นโขงสีปูนมูลสีคราม เสร็จแล้วครับภารกิจปล่อยปลา เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักนะคะทีนี้ ถึงห้องพักแล้วค่ะ
คืออะไร
ดูซิเป็นยังไงห้อง โอ้ my god ยังมีโรงแรมแบบนี้อยู่อีกหรือ โอ้ my god เรามาเดินตลาดโขงเจียมกันนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ปลาส้ม อุ้ยปลาส้มน่ากินจัง
เป็นปากหม้อยวนค่ะทำเองค่ะ อันนี้เป็นไส้
ตอนนี้ที่โรงแรมนะคะ เขาจะมี งาน เขาดาวด้วยนะทุกคน เขาจะมีงานเขาดาวด้วยนะคะ ที่มันอยู่ตรง เนี่ยตรงที่มันเป็นไฟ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 เนี่ย แต่ว่า เราน่ะ ไปดูแล้วมันท่าทางมันคนเยอะ มันจะมีกรุ๊ปใหญ่มาด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลย ไปตลาดกันค่ะ แล้วเราได้อันนี้มา ปาร์ตี้เขาดาวกันนะคะ นักเต็ม present มีอะไรบ้าง ไปตลาดโขงเจียมมา อันนี้คืออาหารที่เราปาร์ตี้เขาดาวกันคืนนี้ <laughs> มีไส้กรอกเนื้อ หมูปิ้ง ปิ้งตับปิ้งกึ๋น ปากหม้อ อะไรเนี่ย ปลาหมึกย่าง เกี๊ยวทอด แล้วก็มีอันนั้นมันหมูปิ้ง ข้าวเกรียบ ข้าวเหนียว อันนี้แหละคืออาหารที่เราจะเขาดาวกันวันนี้นะคะ ที่อารยารีสอร์ท นะ คนเริ่มทยอย ไปเขาดาวกันแล้วค่ะ ซึ่งเราไม่ไปนะคะ เราเห็นคนแล้วเราไม่ไปค่ะ เรากลัวโควิดกันค่ะ เรากินอยู่ตรงระเบียงห้องนะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาปาร์ตี้เขาดาว กันนะคะต้อนรับ 2022 นะคะ เราเขาดาวกันอยู่ที่ ระเบียงริมระเบียงริมน้ำอารยา <laughs> โดยมี อันนี้นะคะ อะไรวะ กึ๋นไก่ค่ะ โอเคกึ๋นไก่โขงเจียมเป็นไง จืดมาก เพราะว่ามันคือปี 2020 เวอร์ชัน 3 มาชิมแจ่ว อันนี้แจ่วเราก็ซื้อมาจากตลาด ถุงละ10 บาทนะคะ แจ่วปลาร้านะทุกคน สดชื่นเลย หมึกย่างร้านนี้นะเขาบอกว่าออเดอร์เขา ปังมาก ออเดอร์เยอะมาก ต่อคิวแบบ600ไม้เขาแซงคิวให้เรา เดี๋ยวเราจะมาชิมหมึกย่างของโขงเจียมดูนะคะ เราไม่กินปลาน้ำโขงเรามากิน ซีฟู้ด แข็งมาก แต่น้ำจิ้มอร่อยอะ สรุปแล้วก็คือเราไม่ได้กินอาหารที่อารยาเลย เกี๊ยวทอดโขงเจียมดูนะคะ น้ำจิ้มเกี๊ยวทอดโขงเจียมนะคะยศ น้ำจิ้มเกี๊ยวทอดโขงเจียมเลยนะคะ อร่อยมาก แล้วเราก็มาชิม น้ำหวานที่อารยากันนะคะ ไม่ได้กินค่ะกินไม่เป็น เรากินไม่เป็นเราเป็น เด็กน้อยเรากินยังไม่เป็น ต้องมาชิมไส้กรอกเนื้อที่ อารยาไม่ใช่โขงเจียมดูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ กินข้าวเสร็จแล้วเราจะไปที่ นครพนมต่อนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
อ๋อ เพราะเขาจุดพลุอยู่ฝั่งลาวนุ่น โอ้ เราไม่ได้ลงไปปาร์ตี้นะคะทุกคน เราอยู่ที่ระเบียง กัน เพราะว่าเราคิดว่าคนมันคงเยอะมากแน่เลยน่ะ
นี่ไงนี่ไง
ไหน
โอ
ตูม
ไหน
้
โอ
ย
้
ตูม
ย อันนี้คือพลุ
จอบมึงเด็ก
อันนี้คือพลุจากฝั่งลาวนะทุกคน
ผู้
มันใช่ฝั่งลาวใช่ไหม ก็คงใช่แหละเนาะ
ของเราสนอ
โอ้นี่ มันคือพลุจากฝั่งลาวทุกคน
อืม รอดูคู่นี่นะ
รอดูพลุ ฝั่งไทยเขาไม่ให้จุดหรือไง เนาะ
ไม่มีใครจุด
และเขาก็ยังทำร้ายเธอ คนที่คงเจ็บช้ำคือ เรา สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครที่ชมคลิปอยู่ ตอนนี้เรามาดู แสงอาทิตย์แสงแรกที่ขึ้น ในประเทศไทยเลยนะคะ แต่ว่า ทำไม พระอาทิตย์มัน <laughs> ไม่โผล่ สงสัยจะบังภูเขามันบังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู นี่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  Good morning อยู่ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ประมาณ6โมง พระอาทิตย์มันยังไม่โผล่เลยค่ะ ว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่แสงมันออกมาแล้วเนาะ มันน่าจะ ภูเขาบังอยู่แหละ นะคะ เราก็มากันที่ วัดโขงเจียมที่เดิมนะคะ แต่ว่าเป็นบริเวณด้านหลัง ทุกคน ตรงนี้จะเห็นเป็นแม่น้ำสองสีด้วยนะน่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 ะ น่ะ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  พ่อจูนมารอถ่ายรูป หน้าศาลเจ้าแม่นะพ่อไหว้เจ้าแม่หรือยัง พ่อไหว้ศาลเจ้าแม่หรือยัง ไหว้ศาลเจ้าแม่หรือยัง ไหว้ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะคะ มีศาลเจ้าแม่ด้วยนะคะ เมืองโขงเจียมตอนเช้าอ่ะทุกคน slow life มากเลยนะ ดู
สุดยอด
มีเรือด้วย มุมนี้เนาะ ตอนนี้แม่ตองลงมากับพ่อจูน2คนนะคะ ขับรถออกมาจากที่พักนิดนึง ประมาณไม่ถึงโล น้องเต็มยังนอนอยู่ในห้องนะคะ
ปกติเนี่ยเอาบู
อุ๊ยสวัสดีครับเจ้าหมาโขงเจียม
ว้าเลือกกินอีก ที่อย่างวะ
มันไม่กินเกี๊ยวเหรอ กินลูกกินมันเห็นหลายอย่างมันก็เลยเลือกก่อน มีหมูปิ้งกับเกี๊ยว
เอา
โอ้หมูปิ้งนะกิน
เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน
เอาไม้เอาไม้เอาก่อน
โอ้ยตายเอาไม้มาเอาไม้มา
มันจะว่าแย่งพอแล้วมันจะเอาออกเองได้หมาน่ะ มันไม่ใช่หมาคุณหนูขนาดนั้น
มันน่าจะรู้อยู่มั้ง
ไปดึงมันจะงับเอามันจะว่าแย่งมัน แซ่บหลาย
เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จเราจะเดินทางไปต่อที่จังหวัดนครพนมกันนะคะ ติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย